ปัจจุบันนี้อายุเจ็ดสิบห้าเริ่มปวดเข่ามาเมื่อไหร่ฮะ
สิบปีจะได้แล้วมั้งวันแรกที่มันปวดรุนแรงก็นั่งถอนหญ้าอยู่งองอเข่าอย่างนั้นนะโอ้ยมันปวดขึ้นมานะปวดมากเลยปวดอยู่ไม่ได้ต้องให้ลูกพาไปหาหมอเขาบอกว่าข้อเข่ามันเป็นหินปูนเนื้ออะไรนะเกาะฉีดยาอะไรลงไปนะเป็นน้ำพออยู่มาอีกไม่เท่าไรเจ็บอีกข้างเลยเจ็บหมดทั้งสองข้างเลย
ครับ อืม อ่าฮะ อ่า
ทีนี้กะจะไปผ่าตัดจะเปลี่ยนข้อเข่า
คือหมอบอกเลยว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม
ข้อเข่าเสื่อม
แล้วคุณหมอบอกไงต้องผ่าตัด
ก็จะผ่าให้จะเปลี่ยนให้ว่างั้นนี่มันเขาบอกว่ามันต้องนานหน่อยนะมันจะต้องคอยคิวว่างี้เอ๊ะ ทีนี้ทานขวดสีชมพูนั่นเข้าไป
อ๋อ BIM สีชมพูเข้าไป
ค่ะค่ะทานเช้าสองเย็นสองแล้วทีนี้ก็มองแล้วก็มันก็เบาๆขึ้นใช่ไหมขึ้นก็
เบาๆมันคือมันไม่ปวด
มันไม่ปวดไม่อะไรเท่าไหร่แล้วก็ทีนี้ทานติดต่อกันเลยก็รู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆ
แล้วทานอยู่นานแค่ไหนครับก่อนจะไปผ่าตัด
ผ่าตัดไม่ได้ผ่าไงตอน
สรุปแล้วคือไม่ผ่าเลย
ไม่ได้ผ่าเลย
ยังไม่ถึงคิวด้วย
ยังไม่ถึงคิว
แล้วก็ตัดสินใจว่าจะไม่ผ่าเลย
จะไม่ผ่าแล้วหมอถามว่าอย่างนี้ไม่ผ่าแต่คุณยาย
ไม่เจ็บแล้ว
มันไม่เจ็บแล้ว
มันไม่เจ็บแล้วเดินได้ตามปกติแล้ว
เดินได้เดี๋ยวนี้ขึ้นตึกสามชั้นได้แล้ว
โอ้
เมื่อก่อนไม้เท้าอะไรที่ เป็นสี่ขานั่นน่ะเท้าไป
อ่า walker นะฮะ
อ่า
ตอนนี้ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้วก็มาใช้ไอ้ที่แบบสระอาอะไรนั่นแหละ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่เอาสักอย่างแล้วไม่ต้องแล้ว
อ่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้สักอย่างละ
ค่ะ
อ่าฮะขึ้นชั้นสามได้
ขึ้นชั้นสามได้เมื่อก่อนนี่พอจะขึ้นบ้านหัวเข่ามันจะดังอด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 
อ่า
จะต้องโหนราวบันไดไว้
ครับครับ
ขึ้นได้ที่จะลงแทบไม่ได้นะบ้านอะ
อืมอืมฮึ
แล้วพอมาเดี๋ยวนี้ขึ้นตึกสามชั้นได้สบาย
ครับ
ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับ ก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งสารสามตัวมากเกินไป คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเทอร์ลูคิน หก และ อินเทอร์ลูคิน สิบเจ็ด นะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบ ตามข้อต่างๆ ผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้า สอง แคปซูล ก่อนนอน สอง แคปซูล ก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสาร สาม ตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็วนะ นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เป็นพืช ห้า ชนิด คือมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง บัวบกนะครับ เมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้ว สารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะฮะ ซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกัน เพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูก ยับยั้งโดยกระดูกอ่อน ซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำ อยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป